โตทันใจ ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ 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 ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ไม่สูญเปล่ายืดใหญ่ยาวโตได้ทันที สวัสดีครับช่วงทำเกษตรดีมีกำไรวันนี้เราจะพาไปพบปะเคสดีๆต่างๆมากมายหลังจากรับชมแล้วนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนและญาติพี่น้องด้วยครับ โตทันใจ ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ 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 ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ไม่สูญเปล่ายืดใหญ่ยาวโตได้ทันที สวัสดีครับ
เอาคนนี้กะ
โอ้โหนะครับ สิ่งที่ ผมเห็นวันนี้นะครับผมตื่นเต้นแทนพี่น้องกลุ่มเกษตรกรอยู่ในเขตของภาคเหนือครับ
กันไอ้เอาที่ว่าก็แต่กล้าก็คิดที่เดียวอยู่
ตอนนี้ผมอยู่เขตของอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่
อืมที่ว่า ใส่ร้อยเดียวน่ะ
พื้นที่แถวนี้ปลูกพืชไร่พืชสวนกันเยอะครับโดยเฉพาะลำไยเนี่ยฮะ ลำไยปีนี้ราคาค่อนข้างจะโอเคนะครับจากปีที่แล้วแค่สิบหกบาทแต่ปีนี้เปิดหน้านะครับนะมาสามสิบห้าบาทตอนนี้เหลือประมาณสามสิบบาทครับ
กินได้อยู่นั่นนะ
ผมมองแล้วนะครับเห็นลูกมันใหญ่นะครับและก็ที่สำคัญที่สุดลำไยไม่แตกไซส์แล้วก็ลูกร่วงแทบไม่มี เดี๋ยวเราไปพบปะเจ้าของสวน ใช้ปีแรก และก็ใช้น้อยที่สุดได้ผลดีที่สุดครับด้านนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านอินแก้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับผมครับครับสวัสดีครับ
และแล้วเราก็มาเจอเจ้าของสวนวันนี้สบายสบายสไตล์ของบริษัทเนเจอร์ก็คือ
ครับผม
เราจะเอา ลำไยเป็นตัวพิสูจน์ คนโกหกกันได้แต่พืชไม่สามารถโกหกกันได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อสวัสดิ์ครับผม
สวัสดิ์นามสกุลอะไรครับ
กิติรัตน์ครับ
กิติรัตน์อยู่บ้านเลขที่
หกสิบหก
หกสิบหก
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ด
บ้านสายขาว
ครับอำเภอ
ตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่
ศรี ครับ ลำไยที่พ่อปลูกมานี้นะครับมีพื้นที่กี่ไร่ครับ
เจ็ดไร่ครับผม
เจ็ดไร่นี้เจ็ดไร่เนาะ
ครับเจ็ดไร่
เป็นพัน
พันอีดอ
อีดอ นะครับเกิดจากการแนะนำก็คือคุณอินแก้วฟองตานะครับซึ่งเป็นทีมวิทยากรนะครับอยู่ในทีมของบริษัท
ครับผม
Nature Power the Farm นะครับ ปีนี้นะครับแน่นอนเป็นปีทองของบริษัท Nature Power the Farm ที่ได้รับโล่ รางวัล Quality Award ซึ่งหลายบริษัทอยากจะได้ เกิดจากอะไรครับเกิดจากเหมือนที่ผมพูดตอนต้น ต้นลำไยก็ไม่โกหกคนต้นพืชทุกชนิดไม่สามารถโกหกกันได้อันนี้คือรางวัลที่เราได้มาด้วยความภาคภูมิใจครับคุณพ่อครับ
ครับผม
เป็นปีแรกที่ได้นำปุ๋ยนะครับสมายพัฒน์หนึ่ง
ครับ ครับผม
สอง สาม สี่มาใช้
ครับ
อัตราการใช้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลต่อหนึ่งต้น
ตอน ตอนต้น ครับผม
แน่นอนครับของเราคือกลุ่มปุ๋ยธาตุรองเราต้องเติมเต็มด้วยปุ๋ยธาตุหลักด้วยแต่ผมแนะนำเสมอว่าให้ลดลงประมาณครึ่งต่อครึ่ง
ครับ ครับ
แสดงว่าใส่ อันนี้หนึ่งกิโลแล้วก็ใส่พวกปุ๋ย
หนึ่งกิโล กิโล
สูตรเสมออีกหนึ่งกิโล
ครับครับ
ครั้งเดียว
ครับเดียวข้างเดียวครับ
โอ้ครั้งเดียวเอง
ครับ
นะครับใส่ประมาณกี่เดือนครับปุ๋ยเม็ด
ได้สักสองเดือนครับ
สองเดือนเนาะก่อนก่อนที่ลำไยเริ่มจะติดลูกใช่ไหมครับ
ครับผม ครับครับ ครับผม
แล้วก็ตามด้วยการฉีดพ่นปุ๋ยสมายพัดหนึ่ง สอง สาม
ครับ
กี่ครั้งครับ
ครับสักสามครั้งนะครับ
สามครั้ง
ครับผม
ถามด้วยใจนะคุณพ่อนะไม่โกหกกันนะ
ครับผมครับผม
ปีที่ผ่านมา แน่นอนครับคุณพ่อก็ส่วนมากใช้แต่ปุ๋ยธาตุหลัก
ครับผม
หรือปุ๋ยเคมีภัณฑ์ตามท้องตลาดเนาะ
แค่มีเคมีครับ
ราคายังแพงอยู่ปีที่แล้วนะปีนี้ก็ยังแพงอยู่
ครับ แพงอยู่ ปีนี้พันกว่า
ผล ปีที่ผ่านมามันเหมือนอย่างนี้ไหม
ไม่เหมือนครับปีปี
ไม่เหมือนเลย
ปีแล้วมันบักไข่ยันดกครับมันบักไข่ลูกใหญ่ปีนี้โอเคเลยลูกใหญ่
ไม่ หมายถึงว่าติดดอกบางทีเราราดสารไปฉีดพ่นสารไปก็ติดดอกดี
ครับ ครับ
แต่พอเวลาติดลูกลูกร่วง
ลูกหลวง
เหมือนของคุณแม่บูอยู่ในเขตของอำเภอเชียงดาวเนาะนะครับแต่ปีนี้
วันนี้ปีนี้โอเคเลย
ติดดอกเป็นไงติดดอก
ครับโอเคเป็นดอกโอเคเลย
ติดดอกดีช่อยาว
หน่วยนี่ช่อแล้ว
แล้วลูกลูกเป็นไงลูกร่วงไหม
หน่วยใหญ่ ไม่ร่วงครับผม
ไม่ร่วงเลยเอามาดูกันเนาะนะครับเท่าที่ดูคุณพ่อมองเห็นก็คือปีนี้
ครับ เป็นปี
ได้ไซส์ใหญ่
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าไซส์อะไรครับ
ไอ้อันสองเอ
สอง เอ double A
อ่า ตะเบิดเอเนี่ย
double A โลเท่าไหร่ double A
ครับ สามสิบกว่าครับ
สามสิบกว่า
ครับ
ปีที่แล้วสิบหก
สิบหกสิบสี่สิบห้าสิบหก สูงสุดสิบหก
เท่าที่มองปีนี้เนาะปีนี้ใส่ปีแรกเนี่ยมันดกกว่าปีที่แล้ว
ครับ ครับ
กี่เท่าตัว
โอ้เหมือนสองเท่าตัวครับ
สองเท่าตัว
ครับผม เป็นนี่ได้ได้เนี่ย
ปีที่แล้วขนาดโลละสิบหกบาทยังขายได้สองแสน
เยอะๆครับ อ่า ครับ
ยังไม่ใส่ปุ๋ยตายิ้มนะแต่ปีนี้ใส่ปุ๋ยตายิ้มไปแล้วโลละสามสิบอีกกี่วันเก็บนะ
อ้าวยังครับ ครับ วันที่ยี่สิบครับ
ยี่สิบคาดว่าได้กี่ตันเอาด้วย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 ประสบการณ์
ครับครับ อ๋อว่าบอกบอกจ้างการ
คาดว่า
ครับครับว่าเรื่อง
สิบตันได้ไหม หรือมากกว่า
ค่าใช่ใช่สิบตันครับอ๋อยังได้สิบตัน
อย่าลืม อย่าลืมนะครับ
ครับ
ถ้าสิบตันสิบตันก็เท่ากับสามแสนเอาเลยกลมๆเนาะ
ได้อยู่ ครับครับ ครับผม
แต่ผมเชื่อว่าอาจจะมากกว่านั้น
ครับ
นะครับอาจจะได้ถึงสี่แสนบาท
ครับ
ความประทับใจของคุณพ่อครับกับปุ๋ยสมายพัฒน์หนึ่งสองสามประทับใจตัวไหนครับ
ครับผม พบ ครับผมครับ ครับตอนตอนใช้ปุ๋ย
ข้อที่หนึ่งประทับใจ
ข้อที่หนึ่งใช้ปุ๋ยลูกใหญ่
ลูกใหญ่ข้อที่สอง
ครับ ไม่โลน
ไม่ร่วง
ไม่ร่วงไม่แตก
เดี๋ยวนะขออนุญาตหาลูกมามาแกะดูสักหน่อย
นี่ครับ อ่าโอเคเลยครับเอาแกนใหญ่ๆครับผมเอาเลย
นะครับขออนุญาตเนาะนะครับนี่ฮะ
ให้อันแจกเลย
มันลูกมันสวยเนาะนะครับแล้วก็แกะเนื้อดูหน่อยครับนี่ฮะขออนุญาตนะพ่อเนาะ
ครับผมเอาเลยครับเออ
เม็ดเล็ก
เม็ดเล็ก
เนื้อเยอะ
ไม่เยอะ
อย่างนี้ราคาดีใช่ไหมท่านอินแก้ว
ครับผม
โอ้โหโรงงานลำไยนะครับหรือ
<laughs>
ลงรับซื้อลำไยเนี่ยแย่งกันเลยเนาะ
ครับครับผม
นะครับ ติดถนนมีเพื่อนมีญาติพี่น้องมาสอบถามไหม
มาครับมา
เขาว่าไงบ้าง
เขาขอว่าเอาใช้อย่างที่ดีผมก็ใช้บอกว่าใช้อันนี้ผิด
อ่าก็คือสมายพัทสี่
เออ สมัยภาคสี่
แล้วก็ตามด้วยสมายพัทหนึ่งสองสาม
ครับเป็นฮอร์โมนตัวชีตัวมีนี่ในนี่ตัวมดเขาบอกเขาเขาว่า
ครับ
จะไปชอบพออยู่เพราะว่าอันน้อยมันกำลังโฆษณา
ครับ
แรกอยู่ปีใหม่อยู่ครับ
ครับครับ อีกท่านหนึ่งก็คือเป็นบุคคลแรกที่บุกเบิกตลาดตั้งแต่มะแฟง แล้วก็ลำไย เอาท่านเห็นยังไงบ้างเพราะท่านมีประสบการณ์ก็พอๆคุณพ่อ
ครับครับ
ก็รู้สึกว่ามันดีครับ
ครับ
ผลผลิต
อ่า
ดีนะครับ
ครับผลผลิตก็ดีเนาะ
และ ที่แน่ๆก็ช่วยเรื่องการทำให้ อ่าลดต้นทุนนะครับลดต้นทุน
ต้นทุนลดไป
ครับ
ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ประมาณนี้เนาะถือก็ได้ครับถือก็ได้ครับนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับใช่ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่ท่านเห็นลูกมันปีนี้ท่านมองยังไงบ้างครับจากประสบการณ์ท่านที่มีมากกว่าสิบกว่าปีเนี่ยฮะ
ก็ คนใช้เองหรือว่าเจ้าของสวนก็ยืนยันแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
คือว่า จะเห็นว่าช่อจะยาวลูกจะใหญ่นะครับน้ำหนักดีนะครับ นะครับ แล้วจะทำให้ให้ได้ผลผลิตที่น้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ
ครับ อันนี้คือสิ่งที่ท่านอินแก้วนะครับฟองตาก็มีประสบการณ์นะครับ
ครับ
ในการแนะนำกลุ่มเกษตรและก็ดูแลกลุ่มเกษตรตั้งแต่นะครับอยู่ในเขตของ
ภาคเหนือ
จังหวัดลำปางภาคเหนือเกือบทุกภาคนะครับเรียกว่าทั้งภาคแล้วกันเนาะ
ครับครับ ครับ
ตั้งแต่สหกรณ์แล้วก็มาสวนลำไยครับ
ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องอยู่ในเขตของอำเภอชัยปราการที่ปลูกลำไยเหมือนกันครับ
ผลการใช้ ลูกดกดี ก้วนเหนียวลูกใหญ่ดีได้สองเอ
ครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับกับพี่น้องนะครับชาวสวนลำไยคุณหญิงแก้วก็ปลูกลำไยปีที่แล้วก็ได้ลูกใหญ่นะครับ
ครับ
ไม่แตกไซส์แล้วก็ขายได้เงินหลายบาทเนาะ
ครับผม
ขอให้คุณพ่อได้นะครับราคาสามสิบ
ครับผมครับครับ
และก็ขอให้แตะเงินสักหลักครึ่งล้าน
โอเคครับขอบคุณครับผมครับครับผมครับครับ
นะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณท่านหญิงแก้วฟองตาครับ
ครับผม
ทุกสิ่งที่ผมพูดครับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชสวนพืชไร่ ขอให้เราใช้ปุ๋ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะเขาเรียกว่าถูกอัตราถูกเวลาและถูกวิธีนะครับ แต่นี้นะครับเชื่อไหมครับว่าใช้น้อยมากนะฮะเพราะปกติลำไยถ้าห้าปีขึ้นไปมันต้องกินปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า กิโลกรัมต่อครั้งหรือปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้ากิโลกรัมครับและการฉีดพ่นนะครับหลังจากพ่อตัดลำไยหมดแล้วนะครับ
ครับ แต่จริงแต่งจริงครับ
ตัดแต่งกิ่งพ่อก็บำรุงแล้วก็ใส่นี่ประมาณสัก สองจุดห้า รับรองปีหน้า
ครับ
เก็บไม่หมดแน่นอนครับ รายการวาไรตี้ยิ้ม
<laughs>
ภายใต้เครื่องหมายการค้าตาตุ๊กตายิ้มต้องขอลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โตทันใจ ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ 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 ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ไม่สูญเปล่ายืดใหญ่ยาวโตได้ทันที เกษตรกรพี่น้องของไทยมาร่วมกันลองใช้สมัยพลัดเขาดี ชาวนาชาวสวนน้องพี่ชาวนาชาวสวนน้องพี่เลือกใช้ปุ๋ยที่ดีสมัยพลัดกันเถอะเรา